สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับผม บ่ได้มาพอกันโดนอีกแล้วครับ สียากๆจังน้อยครับมื้อนี้ ออกมาหน้าครับพี่น้อง ติดงาน ญาติพี่น้องเสียชีวิตครับ ก็เลยหัวตะ แล้วครับ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้ออกมาหน้าครับ มี หน่อไม้ไฟครับพี่น้องหรือว่าหน่อเพก แต่ว่าบ่ทันหลายดอกครับเพราะว่าฝน ฝนยังบ่ทันตกแห้ง ฝนยังบ่ทันตกแห้งครับ ต้องฝนมาอีกจักรอบนึงนี่คือสิออกหลายกว่านี้ครับ เอิ้นว่าหน่อหน่อเพกหน่อหน่อหน่อไม้ไฟครับ หน่อน้อยๆแบบนี้พี่น้อง หน่อน้อยๆแบบนี้ครับ เป็นหน่อของหน่อเพกครับนี่ ลงคนมันก็เจ็บไปแกงได้เด้พี่น้องนี่นี่ครับ แบบนี้ครับ เก็บไปแกงก็ได้ครับขันบ่ขี้ข้านปอกหวา ส่วนหลายก็มีแตาต้มแล้วก็ใหญ่ครับกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่ง เข้ากันดี นี่ครับ แซ่บไปอีกแบบนึงครับพี่น้อง น้อยจังซี่ก็ คักคือกันได้พี่น้อง ฝนบ่ทันแห้งครับดินแห้งอยู่มันก็เลยบ่ทันออกหลาย นี่ พอได้ใหญ่อยู่ได้พี่น้อง กำลัง มันกำลังขึ้นอยู่ครับนี่ บางคนก็มักเป็นอย่างนี้นี่ มันมาบ่แซ่บด้วยพี่น้องนอนน้อยๆใหญ่ๆเลย นะ ครับ นี่แน่นี่แน่ครับนี่แน่ หน่อไม้ไฟก็คือหน่อที่ไฟใหม่แล้วมันโป่งขึ้นมาแล้วครับ จะได้พอต้มบ่ครับนี่ครับ ยังโคกหน้าคือเก่าครับ จะได้พอต้มบ่ เก็บเบิ่งจะข้าวก่อนพี่น้อง หน่อบ่ใหญ่ครับ ตะเปาะตะแปะ ใหญ่ คือจังกระต่ายนี่นะบัดนี้ พอแล้วพี่น้อง ได้มา ต้มหน่อยๆครับ ต้องรอฝนตกมาใส่ก่อนครับจังค่อยสิหลาย รอไม้ไฟเนาะครับเนาะ ดอกน้อยๆครับ ว่าคนเก็บ ก็มีครับก็เลยบ่ได้ หน่อไม้ไฟของเฮาครับ ครับ โอ้ยมือดำ <laughs> ใหญ่ครับไปต้มใหญ่กินกับแก้วกับป่น น้อยหนึ่ง ต้มอยู่ครับ นะครับลงไปทั้งทงต่อครับนี่สิเบิ้งผักหวานผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ ผักหวานจักหน่อยครับ เห็ดยังบ่ออกเด้อครับพี่น้องเพราะว่าแห้งครับ พื้นดินยังแห้งอยู่ครับ ต้องฝนแห้งๆค่อยสิออกครับเห็ด ทางอื่นเห็นเพิ่นออกเขาเจ้าได้เก็บกันแล้วครับ แต่แต่อยู่นี่ยังบ่ทันออก ช่องผักหวานก่อนพี่น้องมีคนเก็บบ่ เพื่อได้ไปลวกไปแกง กับป่นกับแก้ว มีคนมาเก็บตัวนี้ ครับยอดยาว พอได้เก็บอยู่พี่น้อง ยอดสวยบ่พี่น้อง พอมีได้เก็บอยู่ครับ สงสัยว่ามีคนมาเก็บ ยอดสวยอยู่ครับผม ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องผักหวานก็ได้ ยอดสวยบ่ครับพี่น้อง นะ เฮ้ย ยอดสวยๆครับ แตกยอดออกสวยๆเลย สงสัยคนมาเก็บโดนแล้ว วันนี้ครับวันนี้พี่น้อง ขันพ่เก็บก็เป็นแบบนี้แหละครับ อาญะครับ ต้นเดียวพ่อแกงพุ่นแล้วนี่ แตกยอดเต็มเลยครับพี่ ลองเลย ครับ เก็บไปแก้ถิ่มครับต้องเก็บมันจะได้ออกเรื่อยๆครับ แตกยอด สวยๆบนก็มีครับ แตกยอดงามๆครับ โอ้ย หลายพี่น้องหลาย เก็บครับ แตกยอดสวยๆครับพี่น้อง มือคือบ่โสภาเลย ปานได้เฮียมากรถ เพีย หูดเอาหูดเอาเนาะครับนี่ คุณยายแกงใส่เห็ด เห็ดบดก็แซ่บอยู่ครับ ผักหวานก็ได้ หาหมดแดงหาหมดแดงแกงใส่หยากก็ แกงใส่เห็ดบดเห็ดหยังก็แซ่บคือกันครับ ฟ้าครึมๆ หลังจากผ่านหนาวมาครับ เดือนเดือนเมษาเดือนห้าหนาวเดือนห้าพี่น้องเขาจะผ่านมา หนาวเดือนห้าครับ โบราณเพิ่นทำนายไว้ว่าคนสิทุกข์ยากลำบากครับโลกสิหลาย ซุมนักการเมืองสิคอร์รัปชันอิหยังเพิ่นว่าไปแล้วครับ หนาวเดือนห้า ปกติส่วนหลายสิบ่เดือนห้าสิบ่หนาวนะพี่น้อง เดือนห้า ฮอดหน้าร้อนแล้วมันยังมาหนาวอยู่เพิ่นเลยทำนายไว้ว่า คนสิลำบากครับ ข้าวของ ผลผลิตการเกษตรมันสิ บ่เป็นราคา ว่าซั่นพี่น้อง ทุกข์ยากคนได้ร้องไห้กองน้ำตา เพิ่นว่าจั่งซั้นวะโบราณเพิ่นว่าพี่น้อง คำทำนายเพิ่น ครับพี่น้องป้าไว้ ปลูกไม้เพิ่งแล้วครับพ่อใหญ่ศักดิ์กับน้องชายมา ขึ้นน้ำว่าสิขึ้นน้ำแล้วก่อนสงกรานต์พุ่นนะครับ บ่าวหนองบัวก็บ่ได้มานำครับ ค่ายาก ได้ไป รับพระอาจารย์มาเทศนาครับไปรับ พระอาจารย์อยู่เอราวัณครับมาเทศอยู่ ศาสนาก็ทั้งรับคุณยายรับไปรับมาอยู่ ก็เลยเพิ่งว่างครับงานเพิ่นเพิ่งแล้วก็เลยได้ออกมานะ พ่อใหญ่ศักดิ์ขึ้นน้ำ กับน้องชาย ขึ้นน้ำใส่อ้อยซอยพอ ครับพี่น้อง ยอด สวยสวย แต่ว่ามือก็ดำดำ ครับ โอ้ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง หอดยาวเราบ่มีคนมาเก็บโดนเติบ มับ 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 ดูพี่น้องเป็นยอดงามๆนะครับมือ ผักหวาน ให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย ยอดงามๆครับ ต้นสุดท้ายแล้วตะเว้นกับคำควายแล้วครับ พอได้เก็บแต่ว่าเก็บยากครับตัวนี้มันสูง เก็บยากจังน้อยครับตัวนี้ สีอยากสูงจังน้อยครับ ใกล้สงคำสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ย พากันได้เมียบ้านเมื่อซองบ่เนาะได้มายามพ่อยามแม่บ่เนาะพี่น้อง มายามลูกยามเต้าบ่เนาะ ผู้ใดได้กลับบ้านเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพเด้อครับเด้อ ส่วนผู้ใดบ่ได้กลับ ยังได้เฮ็ดการเฮ็ดงานงานบ่ได้หยุดก็ ขอให้สู้งานต่อไปครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู้ขู่สู้คนคือเก่าครับ ผู้บ่ได้กลับผู้บ่ได้กลับก็สู้สู้ครับพี่น้อง สู้คือจังไอ้ทิดมี่นี่ครับ ไอ้ทิดมี่กับสาวมาแล้วไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลนี่ครับนี่ แต่งงานใหม่ๆผัดได้ไปอิสราเอลผัดได้ ได้ห่างกันกับเมียกับสาวมา ฮอดมือบินเมียก็ไปส่งอย่างดีพี่น้องสนามบินแล้วขึ้นเครื่องเนาะ ไปเมืองอิสราเอลไปเมืองนอกเนาะ ผัวก็สั่งเมียไว้ อย่านอกใจข่อยเด้อถ้าข่อยกลับมาว่าซั่นว่าข่อยสิไปหาเงินหาคำมาสร้างครอบครัวเฮาว่าซั่นว่า ถ้าอ้ายเด้อมาเอ้ยว่าซั่นว่า อาทิตย์มีเราสั่งเมียเราพะนะ เมียก็ไห้ ขี้มูกย่อยย่ำยางไห้นำผัว แต่งงานใหม่ๆบ่อยากห่างผัว ไห้ นำผัวว่าซั่น ผัวเราก็ดีเด้อาทิตย์มีนี่พี่น้อง ไปฮอด อิสราเอลไปเฮ็ดงานก็ตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับเก็บเงินเก็บคำส่งมาให้เมีย หลายฟ้าหลายปีผ่านไปครบสัญญาห้าปีครับพี่น้อง ฮอดมือไอ้ทิดมีได้กลับบ้านกลับเมืองไทยบ้านนี่ สาวมากแต่งตัวอย่างสวยไปรับผัว ดีใจว่าผัวสิได้กลับมาจาก อิสราเอลแล้ว แล่นกอดกัน พอจะ ออกจากสนามบินได้ก็ ไปพุ่นแล้วพี่น้อง คนมาจากเมืองนอกใหม่ๆก็อยากโก้เนาะพี่น้องเนาะ เขาโชว์ลุ่มรถพุ่นแล้วออกบักซี่ประตูป้ายแดงออกมาครับ กลับบ้านสิครับเขาเข้าบ้านนะครับ ดีใจว่าเจ้าของเจ้าของมาแต่เมืองนอกอยากโก้นะ ออกป้ายแดงมาเลยพี่น้อง ขี่ไป เข้าบ้านสิขี่เข้าบ้าน สิ่งที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นพี่น้อง รถแหกโค้ง ใส่กับหลักกิโลเสาไฟ ดับอนาถท้องศพพี่น้อง ทึ่งสาวมาทึ่งไอทิดมี่เลย ตายคาที่พี่น้อง พอตายไปแล้วบัดนี้เจ้ายมพิบาล ก็มาเอาวิญญาณไปได้พี่น้องเจ้ายมพิบาลก็เลยถามว่า ทิดมี่ว่าซั่นว่าถามไอ้ทิดมี่เนาะผู้ชายกับผู้หญิงพอตายไปแล้วเพิ่นแยกไปคนละฝั่งเด้พี่น้อง บ่ได้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันเด้ยามตายไปแล้ว เจ้ายมพิบาลมาถามทิดมี่ว่าซั่นว่า สมัยเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าเคยนอกใจเมียเจ้าบ่ เจ้าเคยมีสู้มีไปเรียนสู้ผิดลูกเมียผู้อื่นบ่ว่าซั่นว่า ทิดมี่ก็ตอบบ่ครับ ผมเป็นคนดีครับผมฮักลูกฮักเมียบ่เคยนอกใจเมียจักเที่ยว่าซั่นว่า จ้ายมพิบาลกันทิมกุญแจรถเบนซ์ให้พี่น้อง นี่คือรางวัลแห่งความซื่อสัตย์ที่เจ้าซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมียเจ้า บ่นอกใจ เฮานี่ให้รถเบนซ์เจ้าไปขี่ว่าซั่นว่า อาทิตย์มีก็ดีใจหลาย ยิ้มปูยิ้มปุ้ยหัวเตอหัวเตือนเพิ่นได้รถเบนซ์เพิ่นก็ผิวปากกุ้ยกุ้ยขับรถเบนซ์ออกมา ขับออกมาเนี่ยหนึ่งบัดไปเลี้ยวเห็น เมียเจ้าของในบ้านนี่สาวมาได้พี่น้องบ้านนี่ พอตะเลี้ยวเห็นกันไห้ ว่าซั่นอาทิตย์มีบ้านนี่ไห้น้ำเมีย ไห้ขี้มูกขี้หาขี้มูกขี้หูขี้ตาย่อยย้ำยางไห้น้ำเมียเห็นเมีย เป็นหยังคือไห้ล่ะบ่าวหนองบัวไอ้ที่มีเราเป็นหยังคือไห้ บ่ไห้จังได้พี่น้องเมียเราขี่จักรยานแกนหล่อน ล่มก็บ่มี บ่นั่งก็บ่มีพี่น้องนั่งมองกัน นั่นมันเอา จักรยานแกนหล่อนถีบตะแลงตะแลงตะแลงอยู่สาวมากเพิ่นน่ะ เข้าใจบ่พี่น้อง พอเข้าใจบ่ครับ สาวมาเราได้เราได้ รางวัล จากยมพิบาลเป็น จักรยานแกนหล่อนพี่น้อง ส่วนส่วนไอ้ไอ้ทิดมีนั่นเราซื่อสัตย์ต่อต่อเมียเราได้ขี่เบนซ์ หัวนัวหัวมอนนะพี่น้อง เทิงคือจะออกบ่ได้ครับสูงโพด <laughs> ผักหวานมื้อนี้ยอดงามครับพี่น้อง โอ้ข้าตะเว้าเหรียญเว้าหัว เรื่องแบบผักหวานมาโซ่พี่น้องเลยบาดนี้ ปวนครับเบิ่งยอดครับมื้อนี้ บ่แม่นน้อยครับ ข้างล่างกับผักหวานเนี่ยมันใบไม้เด้อนี่พี่น้องผักหวานเด้อนี่ เบิ่งยอดครับยอด สวยหลายครับมื้อนี้ โอ้ ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งผักหวานครับมื้อนี้ เต็มถุงอะเนี่ยครับ ได้อาหารโคกอาหารปลาแล้วบัดนี้สิพาพี่น้องลงน้ำได้ครับบัดนี้ อาหารในน้ำนะครับบาดนี่ เอาเนี่ยผมมีขาแล่นนี้นี่แหละพี่น้องจังหาง่าย ใช่เนาะ หาก่อนนะพี่น้องเด้อ เป็นบรรยากาศยามแลงครับ เป็นพ่วมค่อย โอ้น้ำก็เย็นแต่ เอาเนี้ยนี่ว่าเป็นลาบสู้ย่ายกิน เอาเนี้ยนี่ว่าเป็นลาบสู้คุณย่ายกินพี่น้อง บอกผมมา เบื้องเท่าเนี่ยว่าสันว่า เด้พี่น้อง เท่าครับเท่า นี่ คือเท่า จักอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้หรอครับ เอาจริงก็บ่เคยมั่งหาจักเทื่อ แต่คิดว่าสิเป็นอันนี้แหละครับ เขียวๆนี่ สาหร่ายน้ำจืดครับพี่น้อง มักจะอยู่ในน้ำที่ น้ำที่บ่อัน มีสารเคมีเนาะครับเนาะค่อยสิขึ้นครับ พันขึ้นมา นี่ เท่ามาลาบแน่ว่าสันว่า สิแม่นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่แน่ใจกันครับ เอาไปก่อนครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มักแต่แนว จังซี่แหละครับ โอ้นี่เด้โอ้นี่ ค่อยๆซ่อนครับเอาครับนี่ เออนี่เคี้ยวดีขนาด มันซุ้มนี่บ่พอกินดีๆนี่นี่พี่น้อง เท่าเท่า เดี๋ยวผมหาจากบาทของพี่น้องมือเดียวบ่ถนัดปานใดครับ นี่ครับพี่น้องเอามาบักลายเอามาถามพ่อครับ พี่ศักดิ์บอกว่า อันนี้เพิ่นเอิ้นเท่าไหมครับ เท่าไหมนี่กินกินได้อยู่ครับแต่ว่าคนบ่ค่อยมักปานใดบ่แซ่บ บ่แซ่บ
นี่คือบ่มีแต่เท่า เป็นดำๆ
แสดงว่าผมหาบ่เป็นตัวซั่น อันนี้เพิ่นเอิ้นเท่าเก่าครับพี่น้องนี่อันนี้ค่อยแซ่บพะนะ อันนี้ค่อยแซ่บครับเท่าเก่า เพราะว่าซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้วเอาไปก้อยใส่หัวหอยใส่หยัง ไปลาบบ่แม่นก้อยไหมล่ะไปลาบลาบเท่า นี่เท่าเก่าครับ จะสีเข้มเข้มกว่ากันครับ สีอันนึงเขียวอ่อนอันนึงเขียวแก่ครับ ต้องเฮ็ดสุกน้ำมันบ่นี่
ลวก
ลวกบ่
ลวกน้อยเลย
อืมแต่ว่าขันสมัยแต่ก่อนนี่คือเฮ็ดกินเลยเด้อ
ลวกมันก็บ่แซ่บ
ลวกบ่แซ่บ
กูมือมันลวกมันเท่าเขาก็ลวก
ชั่วโมงนี้ต้องลวกก่อนครับสมัยแต่ก่อนนี่คือเอาไปลาบได้เลยครับ
ลวก
อันนี้คือเท่าเก่าพี่น้องความแตกต่างนะครับนะ สีเขียวอ่อนกับเขียวแก่ครับ เอามาปักหลายได้ซ้ำนี่อันนี้พ่อว่าจะเอาไปเกลี่ยปลาพะนะ ให้ปลากินพะนะอันนี้เท่าไหม อืมน้ำลงน้ำเห็นแต่นี่ครับส่วนหลาย อันนี้สีม่วงหาเห็นง่ายกว่าอันนี้สีอยู่ อันนี้ต้องงมเอา ค่อยสิเห็น เอ่อบ้านหนองบัวก็บ่เคยมาหาครับ เท่าเก่าพี่น้อง หลับเท่าหลับเท่า สำหรับผู้ที่บ่เคยเห็นนะครับว่ามัน อยู่แบบใดมันขึ้นแบบใดครับ ขึ้นอยู่ในน้ำนะพี่น้อง เป็นเท่าเก่าครับ ผมว่าสิลงหาอีกเพราะว่าซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกว่าซั่น เอาไปลาบเอาบักหอยซอยใส่ซอยตะไคร้ซอยบักเขือคืนใส่ ว่าซั่นครับ เท่าเก่า ขายนะครับนี่ตามตลาดก็เห็นขายกันนะครับ ไม่แม่นอันนั้นได้ครับนี่ผู้อยากก็อยากจะได้พี่น้อง ผู้มักก็มักจะได้ครับ คนในบ้านก็ถามอยู่ว่ามันมันอัน ถามพ่อว่ามันอันนั้นไปมันนั่นไป เท่ามันอันออกไปมันนี่เห็นให้กินไปว่ะ เท่า ของอยากของกินเท่ากะ ให้หน่อไม้ครับแหนงหน่อไม้ อันนี้มันผักบุ้งเนาะ บุ้งไปไว้กินกับตำหุ่งครับเก็บเอาอยู่ ในคลองเมื่อกี้นี่ครับ ได้หน่อไม้ได้ผักบุ้งได้เท่า ไปลาบ ก็ สำคัญคือผักหวานครับผักหวานได้หลายมาเก็บย่ำได้ก็ได้หลายย่ำนั่นครับผักหวานถ้าบ่เก็บมันก็บ่โป่งแล้วพี่น้อง ยอดงามงามพี่น้องขายตลาดได้หลายบาทด้วยครับ เก็บกินได้โดนครับ ออกโดนเราก็ยังออกอยู่บ่มีคนเก็บก็ได้หลายแบบนี้นะครับพี่น้อง หาแนวสีทายยากครับบางเทื่อมันก็ซ้ำๆบางบอกอะ คิดยากอยู่ครับเวลาสิมาถ่ายที่มันซ้ำๆยังเก็บผักหวานก็เก็บแล้วเก็บอีกอยู่ หาคอนเทนต์ยากจังหน่อยครับช่วงนี้พี่น้อง คอยพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าโชคดีสวัสดีครับ เสียงพยศักดิ์ยังตอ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 อยู่เข้าบ้านมืดตลอดครับ มื้ออื่นก็สิออกมาซอยเพิ่นอยู่ดอกครับ มื้อนี้บ่ได้มา